ชีวิตสามฤดูสวัสดีครับ นี่ครับ วันนี้พามาดู ลิ้นจี่ครับ ผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ครับ นี่ครับลิ้นจี่ น่าจะสุกประมาณ ราวๆเดือนพฤษภาคมนะครับ นี่ครับ อันเนี้ย <coughs> ต้นเนี้ยเป็นลิ้นจี่ที่ปลูกอยู่ในบ้านนะครับ บ้านป้าที่รู้จักกันครับ เพราะ ผมว่าเดี๋ยวนี้คนเชียงรายก็เลิกปลูกลิ้นจี่ไปเยอะมากนะครับ เพราะว่าเอาง่ายๆนะครับ ญาติผมที่ ม่วงคำอะครับ <coughs> ก็แทบจะล้มสวนลิ้นจี่ไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าราคามันไม่ค่อยดีครับ และที่สำคัญ ลิ้นจี่ที่ปลูกบนดอยเนี่ย มันจะสุกก่อนลิ้นจี่ ที่ปลูกในสวนพื้นล่าง เพราะฉะนั้น คือ ชาวดอยขายได้ราคากว่าครับ ข้างล่างก็ไม่ได้ราคา ราคาตกต่ำกิโลละไม่กี่บาทเนี่ยครับ ไม่คุ้มค่าทุนค่าดูแลอะไรเงี้ยครับ แต่ก็พอหาได้ตามแต่ละบ้านอยู่นะครับว่า ต้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ต้นนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าพันธุ์อะไร ไม่แน่ใจว่าฮงหวยหรือเปล่า แต่เดี๋ยวครับ เพราะมีต้นหนึ่งก็โหกินได้ทั้งครอบครัว แจกชาวบ้านยังได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเดือนพฤษภาคมเรามาดูกันนะครับว่ามันจะสุกแล้วสีแดงอร่ามงามตา อร่อยขนาดไหนครับนี่ฮะ ลานชีลานชี นี่โห พวงนี้ถ้าจะไม่รอด นี่